ที่เป็นข่าวครึกโครมหลังจากที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าถูกสี่ตำรวจสภ.น้ำโสมจังหวัดอุดรธานีอุ้มตัวไปรีดเงินกว่า
ครับ
ห้าแสน บาทซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักข่าวไทยเคยนำเสนอไปแล้วเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะล่าสุดมีแนวโน้มว่าตำรวจกลุ่มนี้แหละอาจจะไปพัวพันกับคดีอุ้มฆ่าแล้วนำไปเผาในพื้นที่ของอำเภอบ้านผือซึ่งที่นั่นเนี่ยพบซากกระดูกจากการเผานั่งยางจำนวนมากนะคะ ประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันจากคุณธินกรวีรพลศิลป์ค่ะ
หลังสำนักข่าวไทยตรวจพบสุสานเผานั่งยางในพื้นที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีตำรวจต่างก็เร่งคลี่คลายปริศนาร่องรอยการเผากว่า สิบ จุด ซึ่งกระจายในป่าเชิงเขาบ้านคำบอนเวียงชัยตำบลหนองแวงและจะเข้าตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มเติมในวันอาทิตย์นี้ ผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งคือร้อยตำรวจตรีมอม้าหรือคนเรียกติดปากว่าดาบมออดีตตำรวจสภ.บ้านผือซึ่งขณะนี้อยู่ในเรือนจำกลางอุดรธานีหลังกลางปีที่แล้วศาลอุทธรณ์สั่งจำคุกตลอดชีวิตพร้อมปลัดอบต.จำปาโมงที่จ้างวานให้ดาบมอฆ่าหัวหน้าส่วนการคลังอบต.เดียวกันตรวจสอบประวัติดาบมอพบว่ามีความสนิทสนมกับกลุ่มตำรวจสภ.น้ำโสมซึ่งถูกนายดาราภาสัยร้องเรียนว่าอุ้มตัวไปรีดเงินกว่า ห้าแสน บาทปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ประกอบด้วยร้อยตำรวจโทวแหวน ร้อยตำรวจตรีทอทงดาบตำรวจพอพานและดาบตำรวจขอไข่โดยดาบตำรวจขอไข่ถูกไล่ออกจากราชการไปแล้วหลังฝ่ายปกครองบุกจับพร้อมไม้เถื่อนสองเดือนก่อน ทางเจ้าหน้าที่เชื่อว่าตำรวจกลุ่มนี้อาจร่วมแก๊งอุ้มฆ่ากับดาบมอ ผู้กำกับสภ.น้ำโสมผู้บังคับบัญชาโดยตรงจึงเตรียมเดินทางไปตรวจสอบสุสานเผานั่งยางในอำเภอบ้านผือด้วย
ครับ
ส่วนเรื่องความเชื่อมโยงที่บ้านผือนี่ก็ เขาสงสัยว่าชุดเดียวกัน
อืม ว่า
สงสัยว่าเป็นชุดเดียวกันที่
ทำงานทำงานร่วมกันหรือเปล่า
คือไอ้ชุดชุดเดียวชุดเดียวกับที่อุ้มเหยื่อไปรีดเงินนะ
อืมครับ
ว่าเป็นชุดเดียวกันกับที่เอาเหยื่อ อีกคนหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้คนไหนนะ
ครับ
เออ เอาเอามาเผานั่งยาง
ครับ
เป็นฝีมือเดียวกันหรือไม่เพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงอยู่
ทีมข่าวสำนักข่าวไทยพานายดาราผู้เสียหายเข้าให้ข้อมูลกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีซึ่งก่อนหน้าเป็นผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่จึงพอมีข้อมูลกลุ่มตำรวจดังกล่าว
เรื่องที่ทำผิดไว้วันก่อนก็ว่ากันไปตามโทษานุโทษมันระหว่างดำเนินการก็ว่ากันไปให้จบ แต่เรื่องใหม่เนี่ยผมใช้ความเข้มผมบอกแล้วว่าเออไม่มีการอภัยโทษนะนะใครเรื่องแรงๆเนี่ย ผมจับ แล้วก็ไม่กลั่นแกล้งใคร
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมส่งกำลังตำรวจไปคุ้มกันแต่ผู้เสียหายไม่ร้องขอแม้จะพบความเคลื่อนไหวกลุ่มตำรวจพยายามติดตามตัวยืนยันว่ามั่นใจในญาติสนิทมิตรสหายมากกว่า
ครับผม
ผมว่าบ่อยากให้เพิ่นไปยากเดือดร้อนกับผมดอก
ครับ
คือว่าผมอยู่กับทีมงานอยู่นี่แล้วก็อยู่กับพี่น้องผมแล้วก็คือมันปลอดภัยอยู่ครับ
ครับ
ครับ
หลังมีเรื่องกับตำรวจสภ.น้ำโสมผู้เสียหายรายนี้ไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านมากว่าหนึ่งปีแล้วได้แต่ย้ายที่นอนดูแลตัวเองไปเรื่อยๆพร้อมรุ้นให้คณะกรรมการสอบสวนวินัยพิจารณาเรื่องให้เสร็จโดยเร็วเพื่อกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวตามปกติ ธินกร วิลาพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน